มุมเดิมเลยนะฮะ <laughs> โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ผมอีกครั้งแล้วนะฮะกับผม Chuunibyou Peach นะครับ อยู่กับ การแกะกล่อง Buddyfight กันอีกครั้งนะแต่จะให้ดูอะไรนะครับผม นะครับมึงทำกล่องมึงทำอะไรกล่องกูเนี่ยมึงทำอะไรกล่องกูฮะ กล่องเป็นรูหมดนะครับแม่งเอ้ย ถ้าของด้านในโอ้โหแม่ง สัตว์เลย โอเคมาแกะกันเลยนะฮะก็ อย่างที่บอกไปนะฮะวันนี้ คือกล่อง SBT05 ไหนดูที่ของด้านในปลอดภัยไหม ของด้านใน ปลอดภัยหรือเปล่า โอ้ชิต โอ้ชิตทำไมกล่องมันแตกเงี้ย เฮ้ยแม่งเอ้ย โอ้นี่ไงนี่กล่องนี้ก็แตกมันอยู่ทำไมกล่องมันแตกงี้วะเนี่ย แม่งไง ขอให้ card ด้านในไม่เป็นไรก็พอนะฮะก็ จะดีใจมาก ถ้า card ด้านในไม่เป็นไร แล้วก็เก็บขีด2ไปก่อนนะฮะเราจะมารีวิว ขีด1กันก่อนโอ้โหแม่ง ให้ดูนะฮะให้ดู แตกงี้เลย นะฮะก็ <sighs> เหนื่อยใจว่ะ มา SBT 05-1 นะครับก็ ขีด1นี่จะเป็น ตัว Double Buddy นะครับ Double Buddy เซตใหม่นะฮะ <sighs> ใครที่รู้จัก Double Buddy อยู่แล้วนะฮะมันก็จะอยู่คงจะรู้นะฮะว่าตอนแรกเนี่ยมันออกมาใน STD 05 นะครับผม แม่งไง ยังดีที่โอ้โหแม่ง ร่วงเป็นเศษเลย นี่ไม่ได้แล้วคงใส่กล่องไม่ได้แล้วต้องใส่ซองนะฮะหาซองมาใส่นะครับ อันนี้เป็นใบปิด อันนี้เป็นใบสุ่มใบสุ่มก็เก็บไว้ก่อนนะฮะ <sighs> โอ้โหแม่ง โอเค card ไม่เป็นไรก็โอเคแล้วนะครับ เรามาดูใบแรก ใบแรกกับ Evolution Storm Reshoot Dragon นี่ สวยไหม นี่ฮะรีชุดดากอน เป็นของสาย G Boot นะครับ นะ กล่องนี้เป็น G Boot กับ Double Buddy นะครับผมต่อไปก็เป็น เมลซากาดากอนนะครับ แล้วก็พระเอกของ deck G Boot ของอันนี้นะครับผมเป็น G Boot Craft นะครับ ดับหรือครับ G Boot Craft นะครับ นี่เป็นกากันหัว เบเซนทอ ต่อไปก็เป็น ไอฟากาดานะฮะ คุณซื้อมังกรเทวะ วอลไซ มังกรผู้ลืมตาตื่น คาลิเบิร์นกาดา แล้วก็ มังกรอัศวินห้าเขา อันคริสเอสดี มังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกาและบิด นี่ดาบแครอทน่ารัก นี่ใบโปรดของผมตอนเปิด SCP นะครับผมเป็นตัวโปรดเลยก็คือกาเมานั่นเองนะครับมังกรเทพผู้ลืมตาตื่นกาเมา ปกติเป็นกาคัมมอนอันนี้เป็นกาอีคัมมอน ต่อไปเป็นดาโกไว้แสงศักดิ์สิทธิ์แห่งห้าเขา ยอดศึกเทวะคำราม ดากอนิกเอ็กเชน ดาโกไบรแสงแห่งห้าเขา ศึกเทวะขึ้นเพลิงสังหาร กาอีสตรีม ดากอนชิวโล่แห่งเทพยุทธ กาย กายอีอินวินเทชั่น ดาบแสงมังกรเทพ กาไลเลเปีย ดาบซัดมังกรเทพ กาไลเอช แล้วก็ แปลกดากอนโวนะครับ ทิ้ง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  ต่อไปเป็นคิวของ ดับเบิลบัดดี้ละ ปุริหิตร่างยักษ์อิลันลัน ผู้วิงวอนแห่งภาพล่างดาว รูดิก ดูริก ข้ารับใช้ผู้คอยประดับอาลาเอา มังกรดาบกำลังเสริมซีฟ ผู้ทุ่มเทให้วิชาแปรธาตุไคมิยา ผู้รับใช้แห่งไกลล่วงโรยอารัมกา ผู้อุทิศตนชีพจรรองเท้า อิชตา เทพอัคคีแมกมาฮอรัส เทพน้ำแข็งฟีซ่าฮอรัส โลนาแห่งการป้องกันเสริมโคดาน นักรบน้อยแห่งหอกยาวลิม ผู้อาศัยในขวดน้ำสมัสมา แผ่นดินแห่งศึกตัดสินวิกิโอ ทีจูมาอู รีเทนเนอร์ชิลโล่แห่งข้ารับใช้ การชี้นำของราชาอาลาซาส พิธีราชาภิเษกอันพร่างพราว อันโดโรเนชั่น อาลิเจนชิลโล่แห่งความภักดี การเข้าเฝ้าอันเปี่ยมรัศมี ปราโอมิกอาราโปมา ไปน้ำแข็งสาดซัด ภูผาพังทลาย ปอกแขนแห่งเซเฮล บัลลังก์ชี้เป็นชี้ตายเฮลทิกโทรน แสงต้มห้ามทวีเทวะ เอ็กฟาไฟโด ที่เหลืออะไรเนี่ย What the fuck นี่มัน reprint What the fuck ก็ <sighs> card reprint นะฮะ แม่งเอ้ย อันนี้ reprint มาทำไมไม่รู้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ส่วน Legend World เนี่ย reprint มาให้ดีมากนะเพราะว่า flag เนี่ยถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยมันหาลำบากนะฮะมันต้องอยู่ใน deck เก่าๆเลยถึงจะเจอ flag นะฮะหรือไม่ก็บาง deck นะครับมันไม่ค่อยเจอ flag หรอกนะฮะ <laughs> ก็ ดีมาก reprint flag มาให้นะฮะจะได้ซื้อ4กล่องก็จบเลยนะครับผม ที่เหลือก็เป็นการ์ด reprint แบบ reprint จริงๆอะนะ อะไรนะไบฟอร์ส Mission Complete มหาเวท Apocalypse Ray Mission Card แห่งการพิพากษา มหาเวท Apocalypse อ๋อเป็น combo อันนี้เป็น Apocalypse เป็น mission card อันนี้ Mission Complete โอเคเข้าใจเข้าใจ โอ้ Thunder Blade Joker สวยงาม โอเค และนี่ก็คือเวลาที่ผมรอคอย เวลาที่ผมจะดูว่าใบสุ่มผมได้อะไรได้อะไร เฮ้ย หน้านี้ กากันทัวเบสเซนทอร์ กูไม่ได้อยากได้มึง กากันทัวเบสเซนทอร์ นะไม่เป็นไรได้มาก็ดีกูจะเอาไปเล่นนะ เอามาแกะกล่องต่อไปกันดีกว่า ขอฮอลัสฮอลัสฮอลัสปึ๊บเย้บัดดี้แล แม็กมาฮอลัส เดี๋ยวลืมให้ดูใบเก่าให้ดูใบเก่าก่อนนะฮะ เป็นการกันทัวเบสเซนทอ นี่ งามนะงาม งามอ่ะนะ แต่ผมก็ยังมองว่ามันไม่ art มันยังดูไม่งามเท่า ragnarok นะฮะ <laughs> art ragnarok ของเราสวยมากนะครับผมเป็น collabo ของไทยนะฮะอันนี้เป็น แมกมาฮอรัส ไม่จับแล้วมันรู้สึกแปลกๆ เป็น เฮ้ย กากันทัวเบสเซนทอร์ SP ยังไม่ซ้ำกันเลยว่ะ แต่อย่าพูดเดี๋ยวแม่งซ้ำไอ้เหี้ยแม่งชอบกวนประสาทอยู่ไอ้พวกการสุ่มเนี่ย มา ใบสุดท้ายของกล่อง SBT 05-1 นะครับได้อะไร ฮึบวุบ เฮ้ยฟิซ่าฮอลัสได้ buddy rare มา2มาอย่างละใบเลยนะครับนี่ โอ้โหเท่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  นี่กูลืมให้ดูกากันทัวเบสเซนทอร์นะแม่ง ดูยังให้ดูยังนี่กากันทัวเบสเซนทอร์ มันเป็น SP ดูแล้วเนาะ แล้วก็ต่อไปก็เป็น เทพน้ำแข็ง ปีซ่าฮอลัส งาม ใครบอกไม่งามอ่ะงามมากนะครับ งามจัดเลยโอ้โห งามจริงๆแล้วมันต้องใช้คู่กันอย่างนี้นะ เอามาดูคู่กันดิมาเอามาดูคู่กัน งามโอ้โหงามมาก งามจริงๆ โอ้โห เป็น buddy rare สีแดงกับ buddy rare สีฟ้านะครับ ดีอ่ะคือมันสวยอ่ะนะฮะ ฟอยล์นี้เอาเก็บไว้นอกกล่องแล้วกันเพราะว่า จะ ใส่ sleeve เลยนะฮะ โอเคก็ <sighs> 05-1 ก็ ผลนี้ออกมาก็ น่าพอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ได้ฟิซ่าฮอลัสกับแมกมาฮอลัสมานะครับเป็น buddy rare อย่างละใบนะครับแล้วก็จากอันทัวเบสเซนทอร์นะครับทั้ง SP และ BR นะครับผมได้มาอย่างละใบนะครับ <sighs> กล่องต่อไปที่เราจะดูกันเนี่ยก็จะเป็น SBT 05-2 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเดือนมกราก็จะมี SBT 06 มานะครับก็ มาดูกันว่า มันจะได้สิ่งที่ผมต้องการหรือเปล่านะแต่ว่า คือใบสุ่มจะได้สิ่งที่ผมต้องการไหมนะแต่ว่า06เนี่ย เอาจริงซื้อมาเนี่ยต้องการเดนเจอรัสเวจจี้ <laughs> อยากเล่นเดนเจอร์โวนะครับผมแค่นั้นแหละนะครับผมก็ โอเคครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วนะ